สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา test เครื่อง ที สองสอง ให้ลูกค้าดูนะคะ อ่ากรณีนี้นะคะ ลูกค้าปีอ่าส่งตัวเครื่อง ที สามสาม มาเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าชุดสักอ่ะแต่ละชุดเราจะรับประกันให้หนึ่งเดือนนะ กรณีตัวเครื่องไม่ติดนะคะ ภายในเครื่องนะคะ แต่ถ้าภายนอกชำรุดเราไม่รับประกันนะคะ อ่าลูกค้าขอเปลี่ยนเป็น ที สองสอง เดี๋ยวเรา test เครื่องให้ดูกันเลยนะคะ ว่า ที สองสอง การทำงานมันโอเคไหมนะคะ ที่ร้านรับประกันนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ใครที่ได้เครื่องไปแล้ว ถ้าเครื่องอ่าไม่ทำงานนะคะ หรือว่าเข็มไม่เดินนะคะทักเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนส่งอ่ะ เราจะ test ให้ลูกค้าทุกชุดอยู่แล้วนะคะ แต่บางทีมันอาจจะไปมีปัญหา อ่าอยู่กับลูกค้านะคะ ตอนอยู่กับเรามันอาจจะไม่มีปัญหา แต่อยู่กับอยู่กับลูกค้าอาจจะมีปัญหาอย่างเงี้ย ภายในหนึ่งเดือนสามารถเคลมได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามา test เครื่องกันเลยนะคะ อ่าลูกค้าส่งหม้อแปลงมานะคะ แล้วก็ฟุตสวิตช์มาให้เรานะคะ พร้อมตัวเครื่องนะคะ ทีนี้เขาเปลี่ยนตัวใหม่เดี๋ยวเรา test กันเลยนะคะ ตัวนี้คืออ่าเราใส่เข็มลงเงาเบอร์เจ็ดลงไปนะคะ เห็นไหมมันไม่โฟกัสใช่ไหมเข็มมันเดินปกตินะ อ่ะนี่นะ อ่ะ นี่คือหยุดแล้วนะ นี่คือ เข็มเดินปกตินะคะ ปรับเข็ม ตรงนี้นะคะ อยากได้ความยาวเท่าไหร่ ก็ปรับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเทสใส่หนังเทียมให้ดูนะคะ อ่ะ เข็มเดินปกตินะคะ ตอนนี้ได้ไป สำหรับตัวเครื่อง ที สองสอง สีเทานะคะ การทำงานก็จะประมาณนี้นะคะ เทสให้แล้วนะคะ โอเคค่ะ